สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ เช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวทอง งัวแม่สาวนะครับมาอยู่กับบ่าวเเมวครับสวัสดีครับบ่าวเเมวครับ
สวัสดีครับ
เป็นครั้งแรกเนาะ
ครับผม
มาเข้าคลิปกับพี่จ่าครับพี่น้องมื้อนี้มีงัวงามๆมาแบ่งปันครับทั้งหมด4โตครับ ประกันทอง3เนาะ
ครับผม
แม่สาวหน่อย1โตครับพี่น้องราคา 23,000ก็มีครับงัวทองพี่น้องด้านหลังครับจงเบิ่งน้ำกันนะครับถ้าเกิดคน งบหน่อยๆนะครับเอาตัวนี้งามหลายบ่าวเเมวมาจากบ้านหน้าแต่เนาะ
ครับผมมาหน้าแต่ครับ
ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับรถด้านหลังก็กำลังเฮ็ดถนนอยู่พี่น้องเอ้ยอาจจะเสียงดังแน่ครับบรรยากาศตอน3 โมงเช้าครับเดี๋ยวเบิ่งแต่ละตัวน้ำกันครับหัวลุ้นก็มี เอาตัวแรกแล้วเนาะบ่าวเเมวเนาะ
ครับผม
ราคาส่งฟรีจากกิโล
200 โลครับ
200 โลอ่ะตัวแรกเลยครับตัวแรกครับเป็นงัวทองครับสีเขา6 เดือนแล้วทองกับเจ้าบิ๊กโชครับอีก2-3 มื้อครบ6 เดือนบ่าวเเมวเปิดจักบาทครับ
45,000 บาทครับ
45,000 ครับพี่น้องต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองกันได้ 45,000 สูงเลยครับ
สูง143บวกลบครับ
143บวกลบลูกได้ท้อง
ลูกสองครับผม
ลูกที่2 45,000ส่งฟรี200 โลครับพี่น้องเป็นงัวประกันทองประกันทองเนาะ
ประกันทองครับ มีคลิปตรวจทุกตัวครับ
ห นังดีแห้งเนาะบอลแห้งเนาะ
หนังดีครับ
หนังหนาตึบเลยพี่น้องนะครับเนื้อหนังดีแห้งสีแดงดำนะครับสีแดงติดโบดหลายครับงัวตัวนี้ ทองครับเจ้าบิ๊กโชครับนี่เด้อพี่น้องนะครับวันที่ผสมครับวันที่5 พฤษภาคม 66กำหนดคลอดที่5 กุมภาพันธ์ 67ครับมีใบมีหลอดนะครับ เป็นลูกที่2ในท้องนะพี่น้องเด้อ หนาโหนงแบบงามหนังหนาดีนะครับ สูง142 143มันบ่
ครับผม143บวกลบ
45,000ต่อรองกันได้ครับคลิปหูดำจมูกดำก็สีกว่าแบงสดว่าเป็นงัวสาวเนาะ
ครับผม
มันเคยไม่ดูกันหนึ่งตัวมันบ่
เคยมีลูกหนึ่งตัวครับผม
นี่ครับว่าอยู่กับบ่าวเเมว บ้านนาแต่ เพิ่นแนมรถเทถนนตะนองตั้งโจโก้ครับพี่น้อง บดพี่น้องงัวตัวงามนะครับนมสีเต้าเล็บกว่าเท่าปกตินะครับประกันทองนะพี่น้องเด้อขาถูกขาทอนประกันจักมือ
15 มือครับผม
15 มือนะครับโอ้ถ่ายงามแห้งเนาะ
ครับผม
พี่น้องเมืองบดนะครับ เป็นสีดำแดงครับ เครื่องดำนะครับล่ามข้างล่างเลยนะครับพ่วงหางดำ สูง143นะครับ ห้อง 45,000 นี่คือราคาห้องต่อรองกันได้เนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ดำปึ๊ดพี่น้อง <laughs> ดำดี นมสีเต่าครับเคยไม่ดูกันนึ่งโต มักน้ำอยู่ เอามันหมานครั้งแรกเด้อพี่น้องโทรมาอุดหนุนเพิ่นเนี่ย จักสิแกงงัวมาให้พี่จ่าทายดูตัวนะ <laughs> เล็บกระเท่าปกติครับขาถูกขาทอนประกันให้ ชุดแรก 45,000 ครับ ต่อรองได้ครับพี่น้องพ่อสื่อบ่ สมัยก่อน50,000 กว่า 60,000 โอ้หนาโหนกงามเนาะ
หน้าโหนกงามครับหูก็งาม
หูกะงามนานหูใบหมี่ครับพี่น้อง นี่ครับหนังหนาดี สีงามสดพร้อม เล็บกระทอปกติครับทองก็พอพันดีพร้อมครับอีก2 มื้อ 2-3 มื้อครับ ครบ6 เดือนตรวจทองเรียบร้อยประกันทองเนาะ
ครับผม
45,000นะครับต่อรองได้เบิ่งไกลๆน้องเชื่องเด้อพี่น้อง บางทีว่ากล่องผมมาจีซะเพิ่น เป็นชุดแรกครับจูงยางช่วยจังหน่อยครับบ่าวแมว
ยางมาลูก
มาลูกปะ ทายางจังหน่อย โอ้พี่น้องงามไรต่อไปตัวที่2ครับ ตัวที่2ครับพี่น้องมาเบิ่งงัวทองครับทองกับเจ้าฮิวโก้ครับเป็นแม่สาวหัวหลุนนะครับทอง6 เดือนกว่าแล้วประกันทองเนาะ
ประกันทองครับ
เปิดจักบาทครับ
เปิด 38,000 บาทครับต่อรองได้
38,000ต่อรองไหนครับพี่น้องเป็นแม่สาวทองแรกครับพี่น้องครับสาวทองแรกสูงเลยครับ
สูง133บวกลบครับ
133บวกลบนะครับตอนนี้เป็นทองนะครับทองกับเจ้าฮิวโก้ครับ พอพันหนีเด้อ วันที่ผสมครับวันที่24 เมษายน66กำหนดคลอด29 มกราคม67นะครับมีใบมีหลอดนะครับ6 เดือนกว่า ประกันทองเนาะ
ประกันทองครับ
แม่สาวหัวหลุนครับ ผู้ใดมากหัวหลุนนี่จมูกนะครับพอฉีกพอแวงครับคลิปหมูดำ นะครับเห็ดเขาเนาะแม่นบ่
เฮ็ดเขาครับ
ตัวนี้ก็มีแต้ม มีแจ็คเซนนั่นเนี่ย
<laughs> มีปลาไหลครับนิดเดียว
นี่มันอะไรค้นมันพี่น้อง
กดมัน
ควันจับอยู่หมองนางทับนะครับ เล็บปะเทาปกตินม4 เต่าครับ 38,000ต่อรองกันได้ครับแม่สาวหัวรุน ได้ความสดดี เครื่องดำนะครับพี่น้องเครื่องดำเลย อ้วนดีแต่ละ
อ้วนครับ
โอ้แม่สาวหัวหลุน สูงเลยเท่าไหร่ก็
สูง133บวกลบครับ
133ลบนะครับ นมเพิ่นกับสีเต่าครับ พ่วงหางดำบนฟังนี่ ง่วงกระจับได้ใบได้ครับ ค่าทุกทอนประกันให้ครับ ทองประกันให้ หนังหนาอ่างลึกดีนะครับ 38,000เนาะ
ครับผม
เล็บปะเถานะครับนมสีเต่าอันนี้ก็มีเอาเนาะหน่อยนึงนะครับ ทำขีดแมงวันนะ <laughs> เป็นแนว ยืนงามวีลา
ยืนงามๆโอ้โหโอ้โหลูกโอ้โหเออ
โอ้โหจักบาทเนี่ย โอ้ยอ้วนครับที่เขา6 เดือนแล้วเอาสนใจกระโทรมาหาบ่าวแม่นได้บ่าวแมวโอ้ยบ่าวแม่น
ครับผม
<laughs> นี่เบื้องหน้าตาเพิ่น มา 38,000บ่
38,000ครับต่อรองเลยครับได้ครับ
ต่อรองได้ ต่อรองได้นะครับ อ้วนเพิ่นมีแห้ง
<laughs>
มีแห้งไงเนี่ยข้างเงินเหือดเนี่ย นี่พี่น้องคนมันมีแห้งกันเนาะข้าง <laughs> โอ้ยล่ะหัวหลุนเด้อพี่น้องเห็ดเขาเด้อ เอาท้องสีออดแล้ว6 เดือนกว่า ห้อง38ครับนี่เชื่องของหูทีละพี่น้องเอาน้องไปเลี้ยงนะครับ เป็นบรามันดูผสมนะครับอนาคตก็ใหญ่กันอีกหลายครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้กะสาวทองแหลกเนาะ
ครับผม
ยังไงพอได้เต็มที่นะครับ สดๆเลยอ้วนตันดีไป บุญฟังพี่ เอาจับได้บายได้ ต่อไปก็ให้ย่างโซ่จักหน่อย
อะไรมาฮะ
โอ้เชือกทั้งเลยลูกปล่อยเพื่อนก็ได้ ปล่อยเพื่อนยางเลยยางเลยลูกยางเลย ยางโซ่เองเลย นี่ครับ
นะ
38,000ยางโซ่จักหน่อย นี่เด้อ นะครับโอเคต่อไปเบิ้งตัวที่3นะครับบัดนี้ ตัวที่3นะครับมาเบิ้งว่าทองครับทองกับเจ้าซูเปอร์แมนนะครับ สิเข้า7 เดือนแล้วนะครับประกันทองเปิดจักบาทครับ
เปิด 23,000 บาทครับ
23,000ครับราคาเบาๆก็มีนะครับสูงกันได้ครับ
สูง130ครับ
130บวกลบครับเป็นงัวไทยกลางผสมบรามันนะครับเพราะว่ามันหนาโหนกคือบรามันพี่น้อง ท้องแล้วท้องกับเจ้าซูเปอร์แมนครับ วันที่ผสมครับวันที่5 เมษายน66กำหนดคลอดนะครับ15 มกราคม67ครับ นี่เดือนมกรามีใบมีหลอด นะครับเป็นลูกได้ท้องครับ
น่าจะลูก3นี่แหละครับ
ประมาณลูก3ในท้อง ลูกที่2มันเป็นเพศผู้ป่ะ
ครับเพศผู้ครับ
เพศผู้เด้อพี่น้องสูง130บวกลบครับ ห้อง23ประกันท้องเนาะ
ประกันทองครับ
ตัวท้องเรียบร้อย นี่ครับพี่น้องจมูกดำนะครับคลิปหูดำปลายเขาแต่งให้แล้วครับ เล็บกระเถาปกติครับนมกับสีเต่าเนาะ
นมซีเต่าครับ
นมยังบวมอยู่เด้
ยังบวมอยู่ครับของเก่าลูกออก
มึงแยกไป <laughs> อ๋อท้องเร็วแต่ละเอาสิเขา7 เดือนแล้วพี่น้องท้องก็เจ้าซุปเปอร์แมนครับ เอาประกันทองประกันตำนี้ให้เก่าส่งฟรี200 โลเนาะ
200 โลครับผม
นะครับวันจับชุหมองนางทับนะครับสีออกจำปา นี่ครับราคาบ่แพงครับ23,000สิออกละ อีก2 เดือนกะคลอดอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องน้องก็ว่าเล่นน้ำ แต่มันคักมันเหนียวมันดูดนมเขาโตกันเลย <laughs> เครื่องดำครับดำ พ่วงหางดำนะครับนี่เด้อ สูง130ยังไม่ได้หอดคิวโตลูก นี่23,000ส่งฟรี200 โลครับผู้ใดหางวทองไก่คอดอะไรนะครับเพิ่งแยกลูกไป นุ่มยังบวมอยู่ ก็ถือว่าการให้ลูกทีเนาะปีละลูกเนาะ
ปีละลูกครับผม
บ่าวแมวนะครับนุ่มสีเต่าลูกสามไม่ทองครับ เล็บข้อเท้าปกติค่าทุกค่าทอนประกันให้ เป็นตัวที่3ครับ 23,000 ต่อรองได้ แล้วจะไปหางัวหน่อยมัน
ยังมาหน่อย
งัวหน่อยตัวนี้ก็อยากเข้ากล้องมาลูก จะเฝ้าเขา
ยังมาลูก
อันนี้ก็บู๊มางามแต่แดงดีตัวนี้ ยบๆเอานะครับตัวที่3เด้อเพิ่งต่อ ที่จบแล้ว เล็บกระเท้าปกติดีนะครับทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับ ที่เขา7 เดือนวันที่5ที่ฮอดนี่7 เดือนสนใจโทรมาหาบ่าวแมวได้นะครับ เพิ่นย่านกล้องผมบ่นึงเลย
หยานก็ หยานนึกว่าหมอ
23,000นะครับต่อไปเบิ้งตัวต่อไปครับบ่าวแมวครับ ตัวที่4ครับพี่น้องเป็นลูกสาวของเจ้าอเมริกานะครับวัย7 เดือนครับนี่แดงๆเลยนะครับบ่าวแมวเปิดจักบาทครับ
22,000 บาทครับ
22,000ครับพี่น้องราคาห้องต่อรองได้ครับ ลูกสาวของเจ้า อเมริกานะครับเกิดเดือน ปลายเดือนมีนาครับพี่น้องปลายเดือนมีนาครับ ดีเด้อมีใบมีหลอดครับไปประมาณ7 เดือนเนาะ
ครับผม
ยังไม่ทันได้สนเข้าครับสีแดงงามหนังหนาดีนะครับเครื่องโบด นะครับเพิ่นติดกันกับตัวที่3แห้ง ไปกุมดูดนุ่มเขา <laughs> เพิ่งแยกแม่มามันบ่
ครับผมเพิ่งแยกแม่มา
ไว้7 เดือนครับพี่น้อง นี่ครับจมูกดำคลิปหูดำนะครับ ตอนนี้ใส่คุ้มไว้ยังไม่ทันสนเข้าครับตั้งข้อหน้าหนาย่นๆเลย ควันจับจุหมองนะครับค่าทุกกระท้อนประกันให้เนาะ
ครับผมประกันให้ครับ
ส่งฟรีกะ200 โล
200 โล
22,000ถ่ายสวยครับเครื่องดำนะครับ หางเป็นลันเป็นลันเลยพี่น้อง พ่วงหางดำนมสีเต่าปะ
นมซีเต้าครับผม
ปล่อยเพิ่นยางหลด เพิ่นสิยางไปหาเอื่อย 22,000ครับต่อรองได้ สนใจกระโทรมาเลยนะครับ ลูกสาวเจ้าอเมริกา โอ้หนังหนาดีเนาะ วนไป นี่ครับ ผู้ใดหางัวแม่สาวหน่อย ไปกุมดูดนมเขา <laughs> หลงแม่ว่าลูก ส่งฟรีกับ200 โลเลยเนาะ
200 โลได้ครับ
เบิ่งฟังนี่ครับบ่มีแต้มมีด่างเด้อปอดปอด ยืนงามลูกยืนงาม เป็นยานอีกตัวหนึ่ง
งามลูกเอองามๆของหูลูก
นั่นแหละ เอาฟันจับจุมองนางทับพี่น้องสูงอะไรก็ลืมถาม
115 เส้นครับผม
115 เส้นนะครับงัว7 เดือน
7 เดือน
7 เดือนกว่าๆนี่ครับโอ้นั่นละ 22,000เด้อพี่น้องนะครับ หนังนาดีสีแดงงามนะครับลูกสาวเจ้าอเมริกา วัย7 เดือน
7 เดือน
22,000ครับส่งฟรี200 โลนะครับเป็นชุดที่4ตัวนี้กะ 23,000มันวะ
ครับผม 23,000 ครับ
ตัวนี้กะ 23,000 ทองที่เขา7 เดือนนะครับตัวที่3ตัวนี้ เพิ่นติดกันอยู่นะครับพี่น้องหันนะพี่
หันด้วยคุณลูกหันด้วยคุณ
หันนะพี่หันหน้าโชว์พี่ เอาให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ สนใจตัวไหนโทรหาบ่าวแม่นครับบ่าวแมวว่าพิษ <laughs> เป็นครั้งแรกที่มาทายงัวกับเพิ่นครับมาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่ก็คือ22,000ลูกสาวเจ้าอเมริกาครับพี่น้องเป็นงัวอนาคตเด้อ จังหน่อยเพิ่นก็ใหญ่ครับพี่น้องเอา มือนี้ครับมีมาแบ่งปันทั้งหมด4โตวประกันทอง3สนใจตัวใดโทรหาบ่าวแมวมาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบอร์ไลน์เบอร์ยังครับเบอร์โทรเลยบ่
เบอร์ไลน์เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรเลยเนาะ
ครับผม
โอเคนะครับนี่ตัว23,000ทอง7 เดือน กลับไปกลับมาล่ะ เอาสนใจจะโทรหาบ่าวแมวครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่า ปทุมราชกับบ่าวเเมวขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ่าวเเมวครับ
สวัสดีครับ